จะแม่นแดดดีแท้ค่ะทุกคน เบิ่งดูยามมื้อแลง แดดจ้าเลยค่ะ 6 โมงแลงค่ะ นี่บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ ยายเจิ้มก็มาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ บ้านป่าชนบทคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็ถ่ายยามมื้อแลงก็สิไปย่างออกกำลังกายพุ้นล่ะค่ะ นู่นแหละค่ะ เหมือนเดิม วันนี้ออกกำลังกายสองรอบนะคะ ก็สิออกกำลังกายสองรอบซุมื้อล่ะค่ะทุกคน แต่บางมื้อก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง นี่ชุดออกกำลังกายยายเจิ้มก็นี่ อุปกรณ์ ไม่ต้องเห็นหน้าหรอกค่ะ เห็นตั้งแต่วิวธรรมชาติสวยๆ งามๆ นี่แหละ ยามมื้อแลง 6 โมงค่ะ โอ้ ละถนนใหญ่พุ้นล่ะค่ะ เดินไปกลับก็ 2 กิโลเมตร วันนี้ 2 กิโลเมตร ไปกลับวันนี้ 4 กิโลเมตรค่ะ 4 กิโลนั่นแหละค่ะ เมตรนั่นก็คือแบบว่าเขาจะต้องพูดเป็นเมตรนะ ถ้ากิโลก็คือการชั่งกิโลเฉยๆ ถ้าเดินก็ต้องเป็นกิโลเมตรค่ะ ไปเลยค่ะ นี่ล่ะ อุปกรณ์ยายเจิ้ม เดินออกกำลังกาย เบิ่งแขนยายเจิ้มค่ะ ถ่ายไว้ทุกคนเบิ่ง จักก็เป็นอีหยังหรอกเนี่ย ใต้รักแร้ก็เป็นเต็มเลย ใต้ง่ามขาก็เป็นค่ะ นี่เป็นมนมาน นี่เป็นอีหยังบุค่ะทุกคน นู่นน่ะ ขึ้นเต็มเลย โอ้ย เป็นอีหยังบุเนี่ย ถ่ายไว้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ยายเจิ้มชนบทสวีเดน ใส่ไมค์เลยค่ะ มื้อนี้บ่มีแฮงค่ะ โอ้ย เบิดแฮงเลยค่ะทุกคน ทำไมถึงหมดแรงใช่ไหม เราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับยายเจิ้ม แต่ยายเจิ้มผ่านไป 1 ชั่วโมง ยายเจิ้มให้แขนยุบถึงมาทำคลิปค่ะ แต่ตอนที่ยังไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะ เต็มไปหมดเลยค่ะแขนยายเจิ้ม แต่ตอนนี้ก็ยังมีรอยๆ อยู่ค่ะ ยายเจิ้มก็จะเอาให้ทุกคนดู เพราะว่าถ่ายคลิปไว้อยู่นะคะ เป็นอะไรใช่ไหมคะ ยายเจิ้ม หลังจากที่ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูว่าตอนเย็นนะคะ ถ่ายวิวแล้วก็ไปเดินออกกำลังกายใช่ไหมคะ กินข้าวแล้ว กินสเต็กหมูแล้ว แล้วก็ไปเดินออกกำลังกาย แล้วก็กลับมาก็ไปทำสวนปกติค่ะทุกคน คุณพระเอกอยู่ข้างหลัง พระเอกอย่าเปิดประตูแฮงเด้อ อันเว้าอันเฮ็ดยูทูบอยู่ นั่น เห็นบ่มาแล้ว เอาก็เว้าต่อค่ะ แล้วหลังจากไปย่างออกกำลังกายมาแล้วก็มาทำสวน ยายเจิ้มก็เกิดตอนทำสวนนะ ยายเจิ้มเกิดอาการคันค่ะ คันอยู่ตรงไหนคะ คันแขนนั่นแหละค่ะทุกคน คันตรงนี้ก่อน คัน คัน คันแล้วก็คันใต้รักแร้สองข้างค่ะทุกคน นั่นแหละ เอาก็ว่าทำสวนข้างนอกเนาะ ไอ้บอกภาษาได้ดีเนี่ย เอาภาษากลางก็ได้ เอา ทำสวนข้างนอกใช่ไหมคะทุกคน ก็คิดว่ามันจะอะไรมีต้นหญ้าต้นอะไรมาถูกแล้วก็คันธรรมดานะคะทุกคน นั่นแหละ แล้วเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำ แล้วก็ไปนอนค่ะ ไปนอนก็ดูโทรศัพท์ ก็เกิดอาการคันค่ะทุกคน ยายเจิ้มก็คันใช่ไหมคะ ทำไมถึงคันอย่างนี้ ยายเจิ้มก็บอกว่าให้พระเอกนะคะ มาดูหน่อย ฉันทำไมถึงคัน แล้วมันจะไปเป็นตุ่ม ตอนกลางคืนก็มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะทุกคน พระเอกมาดู ไหนดูมาดูสิ ยายเจิ้มก็ให้ดูหมดเลยค่ะ มันผื่นขึ้นเต็มเลยค่ะทุกคน เต็มตรงใต้จักแร้แล้วก็ลงมาตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ตรงแขนเนี่ย แขนลงไปหมดเนี่ย แล้วก็ลงมาตรงที่อะไรนะ เนี่ย ตรงก้นแล้วก็ตรงที่อะไรเนี่ย ที่ขอบขา ขาอ่อนเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดค่ะ พระเอกก็ตกใจมาก ต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย พระเอกว่างี้เนาะ จะไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ แต่พระเอกก็โทรไปถามพ่อกับแม่เขาก่อน พ่อกับแม่เขาก็บอกว่า ต้องโทรไปหาอะไรนะ หมอฉุกเฉินค่ะ พระเอกเนี่ยจะพาไปโรงพยาบาลฉุกเฉินเลย แต่ทีนี้เขาจะมี สวีเดนเขาจะมีเบอร์ที่ให้ไปโทรปรึกษาก่อน แล้วก็ถึงจะไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็บอกอาการ หมอก็บอกว่า เขาเป็นโรคอันนี้นะ เขาเป็นอย่างนี้นะ สรุปแล้วก็เป็นลมพิษค่ะทุกคน นั่นแหละ ยายเจิ้มเป็นลมพิษ เกิดมาก็ยังไม่เคยเป็นลมพิษ อายุตั้ง 54 ปีแล้วเป็นลมพิษ ทรมานมากค่ะ คันนอนไม่ได้ทั้งคืนเลยค่ะ คันไปหมด คันไปหมดเลยตอนกลางคืน แล้วทีนี้พูดเรื่องหมอ หมอก็บอกว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็ไป ถ้าไม่ไหวก็มาโรงพยาบาล หรือว่าไปซื้อยาก่อน ไปซื้อยามากิน นั่นเห็นบ่ เอาเรื่องยาแล้วค่อย เอาเรื่องยาค่ะ แต่ว่าตอนยายเจิ้มเป็นหนักๆ นะ มัน 2 ทุ่ม ก็คุยกับหมอ แล้วหลังจากนั้นก็ 3 ทุ่มใช่ไหมคะ ทุกคน ร้านขายยาก็ปิด ไปซื้อไม่ได้ค่ะ ไปซื้อไม่ได้ยายเจิ้มก็บอกพระเอกว่าฉันจะทนอยู่อย่างนี้แหละ ตอนเช้าถึงไปซื้อยา เจิ้มก็คันทั้งคืนนะทุกคน ทรมานมากค่ะทุกคน ลมพิษนะ คันจริงๆค่ะ โอ้ย ผู้ใดบ่มีโรคเป็นลาภประเสริฐเด้อ คนใดมีโรคก็มีแต่โรค โรคยายเจิ้มจะแม่นไอ้ สงสารร่างกายของตัวเองนะทุกคน ทำไมมาเจออย่างนี้ก็ไม่รู้ค่ะ นั่นแหละ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้ละค่ะ มาเว้าให้ฟังว่ายายเจิ้มเป็นโรคลมพิษ แดงไปเบิด แต่ยายเจิ้มถ่ายคลิปไว้ก็เอาลง คือสิบ่เป็นหยังดอก เอาลงให้ทุกคนเบิ่ง แต่ถ่ายตรงแขนค่ะ ในร่างกายก็ถ่ายไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน เพราะว่ามันเยอะเกินไป แล้วก็ตรงนี้มันก็ดูน่าเกลียด มันเห็นข้างใน ก็เลยบ่ได้ถ่าย ถ่ายแต่แขนนะคะ นั่นล่ะ ย่า พอโทรไปหาปู่หาย่าแม่นบ่ ตอนที่ว่าก่อนจะโทรไปหาหมอฉุกเฉินน่ะ หมอฉุกเฉินน่ะ เขารับฟังแล้วเขาก็ปรึกให้แนะนำอย่างงู้นอย่างนี้ ให้อาบน้ำเย็น อย่างงู้นอย่างนี้ ยายเจิ้มตื่นมาอาบน้ำเย็นตี 2 ค่ะทุกคน เพราะนอนไม่ได้มันคัน ช่วยไม่ได้ค่ะ น้ำเย็นจัดก็ช่วยไม่ได้เลย ก็เชื่อหมอใช่ไหมคะ นั่นแหละ ก็ช่วยไม่ได้ ยาถึงช่วยได้ค่ะ แล้วพูดเรื่องพระเอกโทรไปหาพ่อเขา ได้ยินเสียงย่า เขาไปเก็บเห็ดมากินใช่ไหม เห็ดพิษใช่ไหม พระเอกบอกว่าเขาไม่ได้กินเห็ดพิษ เขากินเห็ดแต่มันปูนั่นแหละ คุณย่า เพราะว่าคุณย่าดูคลิปวิดีโอยายเจิ้มไงคะ ก็คิดว่ายายเจิ้มไปกินเห็ดพิษแล้วก็ทำให้ผื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ที่จริงมันไม่ใช่ค่ะทุกคน มันเป็นลมพิษเนาะ บ้านเฮาเอิ้นลมพิษอะเนาะ แม่นบ่ ลมพิษ ใครไม่เข้าใจลมพิษก็เข้าไปดู Google เอานะ โรคลมพิษ มันจะเป็นตุ่มเป็นตุ่ม ก็ถ้าเป็นแรงก็อันตรายเหมือนกันค่ะ โรคลมพิษเนี่ยค่ะ นั่นแหละ มันก็จะมีอาการแพ้หลายอย่างอะ แต่เจิ้มก็ไม่รู้ว่ามันแพ้อะไรใช่ไหมคะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาเองอะ เราก็ใช้ชีวิตของเราปกติที่มันจะเป็นเองเลยค่ะทุกคน นั่นแหละ โอ้ย สนุก อันนี้ยา ยายเจิ้มว่าสิมาเฮ็ดคลิปตอนที่ว่าตุ่มมันเต็ม อันมันตัดไปไหมคะทุกคน เป็นหยังล่ะ กำลังสิมาเว้าเรื่องยา ตอนยายเจิ้มว่าสิมาถ่ายคลิปตอนนั้นน่ะ ยายเจิ้มมันแดงเต็มก็เลยบ่มาถ่าย แล้วก็กินยานี่ไปค่ะ ยานี่ล่ะ ยาแก้ไอ้ลมพิษดีมากค่ะทุกคน กินแค่ครึ่งชั่วโมง ยายเจิ้มหายคันเลยค่ะทุกคน หายคันแล้วก็ผื่นแดงก็ยุบ แต่ยังเป็นตุ่มๆอยู่ มันเป็นตุ่มๆ ตุ่มๆ เต็มอยู่ค่ะ หมอให้กิน 5 วัน 5 วันถ้ายังไม่หาย
ถ้า 5 วันยังไม่หายนะคะทุกคน สิผิดอันนั้นบ่ เอามาวางซะนี่ก่อน แต่ก็เห็นแล้วล่ะว่า ยาอีหยังจังซี่ นี่ เห็นแล้วล่ะ มันเป็นหยังดอก หมอบอกว่าให้กิน 5 วัน ถ้าไม่หาย ถ้าไม่ดีขึ้นต้องไปโรงพยาบาล หมอบอกอย่างนี้ค่ะ นั่นล่ะ ตอนนี้ก็เมื่อยเอแลเลยค่ะทุกคน คงยาคงแรงค่ะ เจิมไม่ค่อยมีแรงพูด ก็เลยอยากจะมาทำคลิปเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะว่ายายเจิ้มเป็นลมพิษค่ะทุกคน โอ้ย เนาะ จักสิว่าเป็นเฮ็ดหยังดอกเนาะ ยายเจิมก็ใช้ชีวิตของปกติจังซี้ค่ะทุกคน แต่ว่านั่นแหละ คนเรามันไม่รู้หรอกค่ะทุกคน รู้แต่ตอนนี้ วันพรุ่งนี้ไม่รู้ นาทีเดียวก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปได้ค่ะ นั่นล่ะ ยายเจิมก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ายายเจิมเป็นโรคลมพิษเฉียบพลันล่ะค่ะ ก็ขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye bye. Hello hello. โอ้ย เบิดแฮงเลยคน เบิดแฮงสิเว้า